ขอบใจเพิ่นแล้วก็ขอบใจทางใหญ่ ใจดีทางฮ่องกงพร้อมด้วยทีมงานเบาเท่ เออทุกๆคนให้แม่ถึกเลขหกโตและ สามโตหาเงินหาคำได้ไปเรื่อยๆชื่อได้ขายมานสุขภาพเข้มแข็งเด้อแม่ใหญ่เอ้ยลุงน้อยนี่ก็แสนดีอกดีใจหลายพร้อมด้วยครอบครัว ลุงน้อยนี่แล้วอืม อืมอืม
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน เบิดสุหม้องสุบ่อนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะท่านผู้ชมมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเท่มื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าบ่าวเท่พาพ่อแม่พี่น้องลงมาที่ อ่าตูบของลุงน้อยเพิ่นพี่น้องเนาะอ่านี่แหละ บ่ได้ลงมาแต่มื้อเช้าพ่อพี่น้องเพราะว่า บ่าวเท่บ่สบายพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะท่านผู้ชมรู้สึกว่าอ่า เวียนหัวพี่น้องเอ้ย เวียนหัวแล้วก็อ่า ปวดฮากปวดหยังนั่นแหละเนาะท่านผู้ชม น่าสิไข้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะบ่าวเท่ก็ลงมารอบค่ำพี่น้องตอนเวลา สี่โมงกว่าๆพี่น้องเอ้ยโดย พู้นแหละ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วบ่เรือนซานหรือว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยป่ะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปรับไปชมกันเลยพี่น้อง ป่ะพี่น้องเอ้ย อ่าตะ โอ้ โอ้แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เราต่อเติมข้างหน้าออกนะท่านผู้ชม
เออป้าพนักงาน
ป้าสบายดีเด้อ ป้าตอนแล้วแหละเนาะ
แล้วมันก็ดึงนี่หาลุงนี่กับลุงผู้ขายขนมมันลุงเชียงจะยืนซอย
บ่ อื มอืมอืมอืม
เออลุงเชียงก็ได้แต่ นั่นแหละหมด
โดย มีหยังใส่เฮ็ดหยังสิลุงตัวนี้
อันนี้มันมาพอได้พริกเทินยามันแหละ
เออผลิตต่อนึงนี่
แม่นละเออจะมันดอก
เออนึกว่าเฮ็ด ล้างน้ำฝนนะสิดอก
อืม ลุงน้อยตอกเองเพิ่นยืนเออฮะ
บ่พอติ หา หาเพนบ่ข้างหน้าจะบ่เก้าบ่
แปดแล้ว
แปดบ่
อันนี้ครบแล้วแม่นแล้ว
เออแปดเพน พอดีเอาอันนี้ใส่ตัวเก่าใส่
โดย โดย
อ่ะไก่สั้นได้ขนาดไหนนะ
โอ้ โอ้
เออ ตัวนี้ใส่เส้นหนึ่งบ่ อ่ะได้แล้วเขาจะขึ้นมันก่อน
นั่นแหละอ่ะมันเตะผ้านะ
ขึ้นทดสอบก่อนพี่น้องเลย
อ่ะ
ฮึบ ว้า
ลุงน้อยตอกเองมึงเองมันนี่
วต้องหักแล้วบาทนี่ <laughs>
แต่ว่า
เฮ็ดเองบ่นี่
เฮ็ดเองตอกเองหมดมีแต่เขายืนประกอบให้
บ่ โอ้เออเออเออ
เฮ็ดเองนะมันนี่บ่ได้สิมือเองนะเขายืนให้
อันนี้สิลุง
ฮะ นี่พิษว่าสิโบกใช่นั่นยามัน
ปองนี่ บ่ลมบ่
บ่สิหาตาบเอา
อ
ตัดืพิษเลย
มยันนั่นป้าแล้วนะตีละน้อยยันละลม เนาะ
เออมันสิ
<laughs> ทางขึ้นซ้ำ
สิหาอันนี้สิ
หาเนี่ยมาตาบใช่
โดยโดย
คักแล้วคักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นสิเฮ็ดเฮือนครัวมื้ออื่นนี่
มื้อนะ
โดย
เออ
เจ้าเพิ่นกู้ผ้าเพิ่นยาแล้ว
มาค่ำเฮาก็ได้บ่สบายแน่
โดย โดย
เป็นไข้
อ่า
แม่น
แล้วแล้วขอบมุกขอบใจแล้วอัน ผู้ใหญ่เพิ่น
โดย
ผู้ใหญ่
แม่ใจดีเพิ่น
เออมืดทางนี้พี่หันมาพี่
เออ
มืดมืดพี่น้อย
มันเลือก
เออ
เอ
แล้วแต่
อ
บ่อนนี่แหละแล้วแล้วเฮือน
แจ้งแล้วบัด
ยังแต่เฮือนครัว
ยังบ่ได้เฮ็ดอันบ่เฮ็ดบ่พนักก็หยังนี่
เฮ็ดแล้วเฮ็ดตำลังมันยังเมื่อย
บ่ อื
ก่อน
ม
เออ
ยังอันโอ้ยมื้ออื่นมื้อฮื้อก็เฮ็ดแหละ
บ่เพิ่น <laughs> ยันตกเนาะ
เฮ็ดแล้วผนักเออ โดย
อ่าพี่น้อย
อืม
โอ้ยังเหลือยาวเลยคันว่านั่นเนาะ
เออยามันพ้นจะบ่พระ
อันนี้ พอดีโมงนั่นเลยเนาะ
โดย
อ่าพี่น้อย
อ่ะ
เฮ็ดหากันแล้วนี่บ่
โดย
บ่
แล้ว
ผู้นี้จับก็ได้ผู้น้อยก็เมื่อแหละหาเพิ่นผู้ขายขนมจับซอย
หาผู้
เอ้าเอ้าว่าผู้นี้มา
อีแม่
ขาย
เฮ็ดซอยบ่แม่นบ่
บ่บ่ได้มาเขาผู้
บ่ได้มา
ค่อยหาเพิ่นบ่มา
นั้นก็บ่ได้มาช่วยเก้าโมงสิบเอ็ดโมงนี่
เพิ่นมีเวียก
ยังบ่มาเลยหาคนลืมเคยกันในซอย
อ๋อ อันลุงพูนเพิ่นเลี้ยงแบ้นะ
ลุงนึงแบ่แน่ลุงผู้นี่แน่จับซอยลุงเชียงนี่นะแล้วก็ลุงผู้ขายขนมหั่นก็ซื้อเหล้าซื้อยาให้เพิ่นกิน
อืม โดย
ลุงจ้า
ก็เออลุงจ้าขายขนมหั่นซื้อเหล้าให้เพิ่นก็สองป่องยาซองนึงหาข้าวหาน้ำเพิ่นกินเพิ่นจะกินแต่เหล้าเด้
อ๋อ โดย อื มอืมอืมอืม
เออประกอบอันนี้อันนั้นก็เพิ่นนั่นแหละประกอบลุงน้อยเป็นผู้ตอก
โดย
เออ
แขกช่างกระชอกกระชีกับเพิ่นแขก
เออ แทกเออ
บ่
หัน
เพิ่นผู้ขายขนมมาแล้ว
ฮักเดียวว่าสร้างมาเฮ็ดให้นะ
บ่
เฮ็ดเองลงมือเองเลย
ลงมือเองเลยลุงน้อยตอกเองเลยเน้นบัดนี้
โอ้ ก็ถือว่าผ่านอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
โดย
งาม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 แล้ว
อ่า
แน่
ก็เดียวว่า อันนั้นสร้างมาเฮ็ดนะ
บ่ลุงน้อยเฮ็ดเองฉันนี่
เออ
เพิ่นบ่มาแต่เพิ่นเข้าเวียกเพิ่นก็
เออเบิ่ง ตอกตะปูบุ้มบีบหมดเลย
อืมอืม หึ
เตะยาแล้วนี่เขาจะ
ว่าจะ
<laughs> ว่า
เออได้คือกันถึงๆกันเออ
เอา
นี่คือกัน
โดย แต่มีแต่ตะอาถาโตกันครัวบัดนี้
โดยมื้อนี้เชียร์ทนครัวคัน บ่มีหยังก็
เมียงซะอันนี้นี่พันบาทแล้วบัดคือบ่มาใส่
มันบากบ่ถึก
เฮ็ดผิดเพิ่นนั่น
บ่
เพิ่นกินเหล้าเฮ็ดผิดเพิ่น
บากเพชร
อ๋อ
บากไปทั้งบากนั่นนี่ข้อยว่าปิ่นตัวนี้ออกนอกอันนี้เข้าในไผเคยเห็นข้อยว่าก็
บ่ อ่ามันต้องปีนออกนอกเลยเนาะ
ก็ย่าเพิ่นแหละเออย่าเพิ่นแหละเพิ่นกินแต่เหล้า
อืม โดย
เพิ่นบ่เอาเงินเพิ่นว่าเอาเหล้ามาให้ข้อย
อ๋อ
หมดพอดีหมดเงิน
ช่วย
เออ
เพิ่นว่าช่วยเออ
ช่วยเงินจก
อื
ที่ชามจกเองขายขนมขายกระดูกกระเดี่ยว
ม โดย
หมดข้างในอันลุงน้อยก็ย่าแล้วบ่เป็นหยังเพิ่นว่าซื้อแต่เหล้าให้ข้อยหั่นกับ
เออ
ยาสูบแล้วว่าลุงน้อยก็
โดย
เลยซื้อเงิน สองป่อง
อืม
ป่องที่ชามเพิ่นจกเองเพิ่นก็ขอบใจเพิ่นแล้วก็ขอบใจทางใหญ่ ใจดีทางฮ่องกงพร้อมด้วยทีมงานบ่าวเท่ เออทุกๆคนให้แม่ถึกเลขหกโตและ สามโตหาเงินหาคำได้ไปเรื่อยๆซื้อได้ขายมานสุขภาพเข้มแข็งเด้อแม่ใหญ่เอ้ยลุงน้อยนี่ก็แสนดีอกดีใจหลายพร้อมด้วยครอบครัว ลุงน้อยนี่แล้วอืม อืมๆเท่านี้แหละอันมา
เท่านี้แหละดิ
บอกอะไรบ่
ว่าหลาย
<laughs>
ได้
โลดว่า
โดย
พอแต่ซำนี้แหละผู้ใหญ่เว้า
โดย นี่อันนี้จะยับออกบ่นี่นะ
มัน มันขดเด้
เออมันโคตร
โดยอันนี้มันขด
อืมอืมอืม
บ่ ยามาแล้วซำนี้ฮะ
บ่
แซมใช่บ่บ่แซมบ่แซมก็ยานะอันนี้จะเบิ่งหันอันก็ห่าง
บ่ คันยังบ่ตอกยังว่าย้ายตัวนี้พี่เวลากินข้าวกินน้ำยันไอ้บวงยันหยังตกนะ
โอ้จักตกยามาแล้วผู้ชาติเรื่องเทื่อก็เว้าบ่ได้
<laughs> บ่ เออเอาสารมาปูเนาะ
โดย โดย
เนี่ยพี่น้องเอ้ย
เออ
เบิ่งเฮ็ดเองบ่ขึ้นครัวกะ
เออก็หาลูกหลานนี่จับช่อยนี่แหละกันเข้ามากับเพิ่นผู้นี้แล้วสิจับบ่ได้แห้งนั่นก็ทุ่มๆเจ้าๆอยู่
เออ บ่ <laughs>
หาลุงผู้เลี้ยงแว่เนี่ยก็บ่ไปใส่หั่นนะ
อื ม
มาลุงว่า
พออาศัยกันนั่นแหละเนาะ
เท่านี้หนึ่ง โดย
คัก
มื้อนี้ก็ปั๊บเราอยู่นะ
บ่ เออ ถือว่าเรือนเรานี่คักกว่าหมู่เด้อเนาะ
โดย
ตามแถวเบิ่งเด้
พักกะโมแล
เพิ่นก็ถาม้มาดิเฮ็ดหยังอีแหละน่ะ
วของ ผู้ใหญ่
เฮ็ดคกแว่
บ่
อันนี้เพิ่นสั่งอันนั้นเพิ่นสั่งเองเพิ่น
เออรับ
เพิ่นสั่งเองเพิ่นอันนั้นเออของเจ้าของแว่หั่นเออ
โคเบ้ บ่ อ๋อเราเฮ็ดเองเหรอ
เราซื้อเองแล้วอันนั้น
อยู่ฝั่งพุ่นบ่
ก็ลุงน้อยแหละสิเฮ็ดให้ก็
เออช่วยกันเนาะ
เลี้ยงแว่แล้วปันกันโดยเพิ่นก็ช่วยข้อยข้อยก็ช่วยเพิ่น
แม่นๆคักแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
ส่ำกับเรือนแหละบัดนี้
โอ้
อืม
จำเฮือนแล้ว
<laughs> มีอัน
บ่ได้ว่าตูบไปเลยจำเฮือนแล้ว
อ่า
แม่นๆมีเกยมีหยังได้นั่งอยู่
เออ
เคยมีเสื้อ
นั่งกินข้าวกินน้ำอีกบัดนี้พี่น้อง
ข้าวกินน้ำบ่นอนก็
บ่อนสะดวกสบาย
ต่างหากเฮ็ดครัวต่างหากบัดนี้
แม่น
สบายเลย
ชมพู่ชมพู่แหละ
พู้บ่นอนแล้วก็
มันยาก
ปูเลยเนาะ สิเข้านอนแล้วบ่
โดย
บ่แล้วปู
จักปู
วิด
ซื่อ
ป้าเจ้า
กันอยู่บ่
ผู้ดีเออผู้ดีเออ
วิดกันอยู่บ่ บ่
ๆบ่ได้ขับ
โดย
เออซื้อมาน้อยโพดพี่น้องมื้อน่ะบ่ได้เบิ่งเราก็ เห็นเพิ่นจับให้เพิ่นเอาเลย
ข้อยก็คนจ่อยนี่
อื
คันคนตุ้ยสิบ่ล้มได้เด้อ
ม มีแต่คนน้อยๆเนาะ <laughs> ได้หยังกินแลงมื้อนี้
โอ้ยกับป้าแล้วเนาะเจาะกับหนึ่งก็ยังกินบ่หมดจำแต่บักทั่วลุงน้อยก็ชื่อแต่วานนะ
บ่ อื มอือ
มื้อเว้นนี่ตำบักหุ่ง
เออตำฮง
ๆบ่
แกงขี้เหล็ก
เออเขาให้
อืม
กับผู้มาเฮ็ดช่อยหั้นแหละลุงจ่าหั้นแหละ
เอ
อืม
เราเอามาเอ้ากินแกงขี้เหล็กแล้วว่ะ
อ โดย
อืม แล้วก็ใส่ถ้วยก็ชูเรากินตำบักหุ่งก็เราตำเอง
โดย
กิน กับปลา ทำอย่างไข่
แม่น ทอดไข่บ่
บ่ต้มเอา
อ๋อต้ม
ต้มเอา
โดย
เออเออๆโดย
สี่หน่วย คนละหน่วย ต้ม อยากกินนั่นแหละ
<laughs> ว่า <laughs>
บ่ประหยัด
น้อยตอกเองมันแน่นบัดนี้
อืม งามแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
งามแหละ
บืนก็ต่อเรือนครัวบืนมาต่อน่ะ
โดย
อื
มื้อเฮ็ดและมื้อ
ม
เรือนครัวแค่นี้มันต่ำแน่มันบ่สูง
บืน แม่นตอนนั้นยังว่าตอกอันลงไปซั่นแล้วเนาะ
โดย
อันนี้ก็อันนี้พี่น้อง อันนี้บ่ผู้เพิ่นซอยนะ
นี่แหละ
แม่นแล้ว
บ่อ๋
ซอย
มาซอยเพิ่นเว้น
นี่แหละมาส่ง
อพี่น้องบ่
ซอยกันเฮ็ดจั่งใด
อื
คนบ้านใกล้เรือนเคียง
ม เอาสบายดีเด้อลุงเนาะ
เออเลย
โดย
อืมก็มาซอยเพิ่นลูก
เชื่อกับบ่นุ่ง
โดย
หลาน
อยู่กับไผเจ้าน่ะ
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวบ่
อืม
คือเฮ็ดเรือนหลังใหญ่แท้ซะ
อ้าว
แค้นยาเด้
อืมยับออกแล้วก็แค่ยา
<laughs> ควันยาเมื่อกี้นี่
อืมแล้ว
เออเออเออ
<laughs>
ทุกมันใหญ่ตะกี้มันใหญ่อยู่ข้อยก็ยับเข้าอีกเป็นหกเสา
อ๋อ บ่
เออหกเสา
อื
อืม
มอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
อยู่ผู้เดียว
เรือนหลังเบ้อเร่อเลยหลังเรือนเพิ่นเนาะมีแต่ไม้ไม้คักเด้ไม้เรือนเจ้าน่ะ
อืม
มีแต่
ไม่
ถ้าพากันเว้ากันอยู่มีแต่ไม้เส้นงามๆเนาะ
ไม่แต่ข้าวมันเลื่อยไปแล้ว
เออ
ไม่ ของแถว
เสาเหลี่ยมเสาหยังเจ็บเจือ
อืม
ส่ำฮอดเรือนอีหลีพู้นแหละ
น่ะก็
เออ
อืมกินแล้ว
หมดแล้วก็
ยังเหลือบ่เหล็กตะปูนะ
ยังเหลือหลายเลยเหลือหลายก็เออ
บ่เหลือหลาย
อันนี้ย่อให้ประเทศเบิ่งเนาะ
อืมเก็บไว้
อืมดูดิ
โอ้ยังเหลือหลายมาหลาย
อืม
ตะปูตอกช่างก็คือก็ต้องหมดได้เติบ
เออเจ้าก็ยังชี้ยังนี่
อื
ยัง
ใช่
ม
ตะปูตัวนั้นยังหลายอยู่
นี่ดิ เหลือแล้วยังสิตอกไปทางที่กันครัวเด้
โดย
เออจักเท่าไรก็บ่ฮู้แล้วเก็บไว้นี่แหละ
แม่นๆ
อืมอืมนี่ดิ ปูทางสีนี่แต่ปูตอกแป้น
โดย
ปูตอกสี่แปดอันนี้
อันนี้ก็
ปูสิบ แต่ปูสิบก็มี
บ่ได้หาแนวมาขังมาปล่อยซิเลยบ่
ขังแล้วได้พาเอาผ้าบ่ขัง
มาพาบ่ขัง
ผ้าไม่เหี้ยตัวมันเรือแล้วเนาะ
มันบ่ตึบบ่
เรือว่าขังน้อยนึงแล้วขังพอดีเห็นคน
นี่บ่
แม่นแล้ว
เออ
พอพอขี้ฝุ่นน่ะนะ
โดยก็แล้วแต่คันจะขังเบิดก็ขัง ทางใต้นี่ มันใกล้ทาง
บ่ขังก็ขังบ่ขึ้นสูงมันบ่เห็นคนมาเลย
แม่นๆประมาณเที่ยงนี่เนาะ
โดย
สังกะสีก็ได้ลุงหน่อย
โดยโดยโดย
ตอกพอนี่
อืม
อืม
<laughs> มันอันนี้พดมันเป็นโพดเด้มันใกล้ทางแม่น
อืมพอจัน บ่ลุงน้อยยังเชียดหัวอยู่ได้อยู่ดีมีแฮงเฮ็ดหัว
อื ม
นิ่งแต่พุ่นฮอดพุ่น
อือๆ
อืมแล้วก็อันนี้ เฮ็ดหัวอยู่ได้เฮ็ดหัวตัดไม้อยู่ป่าพุ่นแหละล่ะ
แม่น
อืมเฮ็ดหัวได้บ่เฮ็ดรวงแบบนี้เลย
มีแต่ เฮ็ดเอาตัวเรือนก่อนให้มันแล้วก่อนเนาะ
โดยเฮ็ดตัวนี้แล้วก่อนอันนั้นบ่อันนั้นปานใดดอก
จั่งเฮ็ดรั้วอำหลัง อื
อืม
มอือๆ
หักคังและ มันใกล้ทางแล้วเอาสังกะสีมาขัง
อืมคนไกลไปไกลมาได้หมดคืนจุดแจ้งถึงจักไผจักยา
แม่นๆอันนี้อะไร
บ่ฮู้แม่นแล้ว
บ่
มานี่
รถจักรนี่บ่โอ้
รู้จักนี่แหล้วเฮือนเขาอยู่หล่มจักไผจักยาน้องน้อยก็เห็นแต่เสียงไผ
เออ
อ๋อ
นี่โตะขึ้นแล้วก็
อยู่
เออก็เขาไปลิ้นไปหัวแล้วเด็กน้อยเนาะ
อืม
อืม
เฮาก็บ่ฮู้
แม่นๆ
ตาก็แน่นั้น
นำเขาจักไผ
ตา
เออ
แม่นพี่น้อง แต่ก็ขังไว้หั้นแหละเนาะป้องกัน
ปลาเออขังแล้วส่วนหลายก็เออ
อืม มันประตูประต่างก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ย
คน ประตูลุงน้อยก็เช็ดเองนอกแล้วอันนี้ก่อนเป็น
เฮ็ด ไม้ไม้อันมาเซ็นวันนั้นน่ะยังบ่
หมดแล้ว
ไม้นี่ได้น้องน้อย
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
ลุงน้อยสิเอาไม้เก่านำนั่นแล้วหั่นดิได้อยู่
เออนี่ๆๆๆ
ตาบสังกะสี
พวกไม้เก่าไม้หยังฮะ
แม่นแล้วอันนั้นดิ เอาไม้ไผบ้านก็ได้หนีบใส่กันแล้วก็ได้
อ่าเอา โดย เอาเฮ็ดหลังสีเฮ็ดเอา
โดย
ล็อกประตูยังเจือ
เออกระแจโชว์ก็ยังอยู่เฮือนเก่า
บ่ได้
แม่น
ยังกระแจโชว์
บ่ล็อกก็ได้
ๆเฮา เฮาผ่านไปนี่ยังว่าสบายใจเลยเนาะ
บ่ได้ไปหมดและอยู่ผู้นึงเขาไปหมดแล้ว
อื ม
บ่ได้
ยามค่ำคืนแล้วเราก็ล็อกไว้
ก็ลุงน้อยนอน
แม่นแล้วล็อก
<laughs> บาง
ระวัง
แล้ว
เทื่อ
ติ้ง
เออบ่
ติ้งหน่อยหนึงลุงน้อยก็ฮู้มือแล้ว
บ่ล็อกก็ดี
ล็อกแล้ว
แม่นๆ
มันสบายใจเฮา
ส่วนหลาย อ้อ
บางทีเนาะมาขี้กาเว้าบ่ได้เดะ
เออ
อืม
ขึ้นมา
หมออันนี้ก็ปะเฮียง
มัน
ปาดคอเฮ็ดแนวใด
ข้างอยู่เออ
แบบแบบหิวเด้
ปะเฮียงข้างเออหิวก็บ่ได้แล้ว
แม่น
เอาน้ำแข็งก้อนตำรวจว่ะบ่บ่ขาไปโทษ
อื มบ่ <laughs> ตีในแข้งก่อน
ให้ตีน้ำแข็งค่อยถาม เพิ่นพี่น้องเพิ่นก็เป็นตำรวจ
บ่
น้องชายเพิ่นรู้อยู่น้องหาได้ส่งอันนั้นก็
เออ บ่
ยามมีอันนั้นนี่น้อยจังนุ่งนี่
ตีแข้งก่อนติ
เพิ่นบอกบ่ตีขาคันไปโทษแล้วว่ะ คันมันตีเจ้าขมังเอาแข้งมานะ
เออ บ่
เขาว่านั่นนะ
คันแบบมันตีก่อนน่ะนะ
ไปโทษแต่ขาคนขี้ลักกะ
อ๋อ
เราบอกในนั้นนะ
คันมันมันเฮ็ดก่อน
มันเฮ็ดก่อนนะ
มันลงมือ
อืม
คำลงมือนั่น ให้ตีแข้งมันก่อนบ่
เพิ่นว่าตีแก
คันมันลงมือเฮานี่เฮาชนะแล้วก็ไม่เอาเงินมัน
ค่ะ บ่
เออ
เอ
บ่ตีคืนได้เอาไปมาเจ้ากันเสมอกันนะ
อ บ่ อ๋อ
ในนั้นอีเขาบอก ตำรวจก็หาเงินอยู่
บ่
สมมุติว่าบ่เฮ็ดแหละ
อืมๆๆแม่นๆ
เอ อย่านแต่ตัวนี้นะ เออลุงน้อยบ่ได้มีหยังเนาะในเฮือนมีแต่ชงเสื้อผ้านี่ปลาแดกแป้งนัวนั่นแหละ
<laughs> แม่น โดย
เออ
ถ้าป้องกันไว้ก็ดีเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดอั่นบ่ได้ฝันบ่ได้หยังบ่
พันว่าบ่วงเต็มเข่า
จักแล้ว
ฮะ
เต็มมันน่ะ
เต็มติบเข่าบ่วง
บ่
บ่วงชูดว่าละตีว่าบ่วงคือการเดียวนี่บ่ยัดใส่ยัดใส่ติบเข่ากินของมือนี่
<laughs> บ่
อ๋อเต็มคักก็เลยเฮ้ยโอ้ยสิได้ยังอีเด้ว่าบ่วงก็เต็มติบเข่าบ่เคยเห็นจักเทื่อ
อ๋อ บ่ เซเล็กไปจัก
บ่เฮ็ด
จักบ่วงเออช่างพันบ่เทเอ้ยบ่วงเออ
<laughs> บ่ ป้าจะบ่ได้ฝันบ่
บ่ได้พัน
บ่
บ่
อื
บ่ได้พันเพียงข้อย
มอือๆ
โอ้ย แต่เห็นว่า
เป็นอันนั้นเลยนะ
บ่
เป็นสองปีแล้วบ่ได้เห็นหยัง บ่ได้พัน
เออมีแต่นอนหลับอย่างเดียว
มีแต่รับอย่างนี้
เรา ใส่เลือดใส่ชะโลมคือเขาเว้าแล้วไปปัวหมดลายแล้วก็
เออ
เลือดมันบ่ได้ใส่แบบกินอันอันนั้นเด้
โดย
เมื่อย
บอยแดงอันเด้
มีแต่
อ๋
มันบ่
เมื่อย
อ
กินแต่ตัวนั้น
ของหวานของชมอะไรกิน
โดย
กินของหวาน
อืม
โอ้จักเฮ็ดจั่งใด
มื้อนี้มันศีลได้บัดนี้เนาะ
แปดคำ
โดย แปดคันเป็นชิ้นน้อย
แม่น แม่น มี เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าให้ลุงน้อยจุดธูปมัน อ่า อันนั้นว่าซั่น วันศีลแบบขออ่าอยู่พื้นถอกพื้นที่หยังประมาณนี้นะ
แม่
แม่นแล้วธูปก็ปะอยู่เฮือนเก่าชื่อเอาแมลงนี่
แม่นแม่น เรามาอยู่หม้องใหม่แหละย้านแบบว่าเพิ่นท้วงเพิ่นหยังเนาะเจ้าที่เจ้า
อ่า
แม่นและ
ทานเพิ่น
โดย
มือมาก็ยังเอิ้นใส่เพิ่น
แม่น
จั่วเด้ปงพระบาลอยู่หั่นเด้
โดย
เอิ้นใส่เพิ่นแล้วขออยู่ขอเช่าเพิ่นเด้
ปงแล้วลุงน้อยก็ นอนก็กบคาบได้บ่แม่นนอนซื่อๆย้านตาบ่เห็น
อืมๆแม่นแม่น
เอิ้นใส่เพิ่นแล้วเจ้าถิ่นเจ้าทาน
อืม
แม่น เรามาอยู่อาศัยย้านแบบ
อ่า
เพิ่นตกใจหยังเนาะ
แม่น
แม่นแหละ
บ่ไอ้ตื่นในท่วง
บ่เคยเห็น
แต่
เอิ้น
แม่น
เอ้ยเพิ่นบ่ได้ได้มาบุญสุเฮือไปเที่ยวบ่มื้อค่ำมื้อแลงมาเพิ่นเว้าบ่ได้ฮะมันเป็นอันนั้นแหละ
ป้านี่
เอ้ยป้านี่
บ่
บ่
เอื้อย
มาเฮือบุญชงเฮือไปเที่ยวกับลูกสาวข่อย สามสี่ โมงมา สี่ห้าโมงมาเพิ่นเว้าบ่ได้กินน้ำบ่ได้เนาะ
เออ
จนว่าลูกสาวมาแต่บ้านมา หยาดเหล้าหยาดยา
เพิ่นบ่ได้
จังเว้าได้ผัวมานำ
เพิ่นบ่ได้ครอบผัวเพิ่นผัวเพิ่
อืมๆๆ
เออ
นมาหา
อ๋อ
แล้วจะถอยตกใจแล้วบาดนี้เว้าก็บ่ได้หมดคืนเผาหมดคืนมันเป็นอันนั้น
บ่ บ่
แล้วก็
เออ
อือ
นั่งเนาะนั่ง
บ่ให้มาแล้วข้อยว่าเป็นอันนี้
มื้ออัน วันชินเพ็ง
มามานี่บ่ลุงน้อย
ตอนบุญถึง
มา
มานี่ได้เฮือนถึงเออไปบุญช่วงเฮือ
อ๋อแล้วเพิ่นมาอั่นพักอาศัยในนี่บัดนี้
มื้อ
โดย
บ่
พัก
ใด
บ่
เพิ่นอันนั้นมาหา
มายามพี่น้องยามน้องเช้านี่แหละเออ
มายามข่อยนี่
อ๋อ
เลยบัดนี้เลยเพิ่นมาเบิ่งเบิ่งบุญเชิงฮือ
ไปกลางเว้นกับลูกสาวเนาะหลานสาว
เพิ่นเลยไป กับอันหลานสาวลูกสาวข่อยนี่
เออ
อืม
โดย
เพิ่นไปเลยเพิ่นมาบัดนี้
อืม
มาแล้วก็ ประมาณอัน หกโมงกว่าเท
อืม
นั่งเว้ากันอยู่
อืม
แล้วก็ นั่งข้าวหนึ่งเนาะมืดชุมลุมเลย
โดย
มืดชุมลุมบัดนี้ ค่อยเลยว่า เฮ้ยตื่นไปเก็บดอกไม้ก่อนเด้อวะ เออวันชินได้มานี่วันชินสิบห้าค่ำ
โดย
ค่อยเลยว่าแนวนี้ ค่อยก็เก็บดอกไม้บูชา
บ่
เพื่อนเลยบ่ได้เก็บดอกไม้บูชาจ้างบ่ได้เอ่ยลูกจะผัวเพิ่น
อืม
เออ บ่ข้าวหนึ่งก็นั่งไปนั่งมาพัด พอดีบ่าวเต็งทองละมาอันอันนั้นนะมาหาเขาไม่ม้อยให้แหละ
โดย โดย
มาเอานั้นเอานี่ให้เขาไม่ม้อย มานั่งเบิ่งข้าวหนึ่ง เพราะว่าปากบ่ได้เอาแล้วว่ะเฮ็ด
บ่
พุ่นเด้ไปอันนั้นนี่บอกแม่ว่าไป
จังได
เออ
เข้าความพันลูกชาวอยู่เวียงผัวเดี๋ยวขอไปเกิดนำเนาะ
มาเลยพบไปเข้าความพันลูกสาวกกขอยอยู่เวียง
อยู่เวียงจันทน์พุ่นไปถามว่า
เออ
อยากไปเกิด
เห็นบ่เมียไอ้ข่อยมาพี่อันนี้
ถามว่าเห็นบ่เมียข่อยมาพี่
อืม
อืมๆๆ
ลูกสาวก็เลยว่าบ่เห็นบ่เห็นเมียเจ้าใด
อืมอยากมาอยู่นำเจ้าอยากมาเกิดนำเจ้าบอกอืม
เออ บ่ได้บ่ อยากมาอยู่นำเจ้าลูกข่อยเลยบ่ฮัก
อื
บ่ฮักอืมแล่นเข้า
บ่ได้
ม
วัดบัดนี้บอกได้ไหม แล่นเข้าวัดบัดนี้
แล่นเข้าวัดลูกสาวข่อยปบ
วัดก็เฮือนใกล้แล้วเออพบ
เออ
ปบเข้าวัดจังบ่ได้นำ
โดย
มิดเลยอืม
ไป
โดย
เข้าบ่ได้
พู้นไปฮอดเวียงจันทน์พู้น
เออ
พี่เนาะไปฮอด
แม่น
ลุงของผัวผู้เชียน่ะไปนำหาเมีย
อื
ป๊า
ม
ดโธ่ ลึกกะลี
บัด บัดนี้ข้อยเว้าแล้วบ่เทข้อยก็บ่ได้นึกว่าคันแม่ข้อยนี่เลาบ่เฮงปานนั้นเลาบ่เคยร้ายเลาเป็นคนใจดี
โดย แม่น โดย
อืมก็บ่เป็นว่าบ่เป็นปากเป็นเว้าคือข้อยนี่แหละชะม้อยอยู่แหละอืม
แม่น
ก็เว้าบ่ได้หมดคืนเนาะตกใจแล้วเนาะปูนมากก็
ข้อยว่าบ่แม่นดอกแม่
เขาก็บ่ได้กินน้ำก็ไหลออกทางเก่านี่
ข้อยว่าบ่แม่นแม่เฒ่าดอกข้อยว่า
โอ๊ย
โดย
ตายแล้วข้อยบ่ให้มาเด้อบัดนี้
คันแม่เฒ่าบ่เป็นแบบนี้ข้อยว่า
โดย
ก็เว้าแนวนี้แหละ
ผีมาเยี่ยมมายามบ่คือคนนะเนาะ
แม่นแล้วอันนี้แหละตามบ่เห็น
อ่า
<laughs> แม่นบางทีบัด
งัวเจ็บเตะต่อแต่ยังย่างไปย่างไกลตอนเช้าไปเบิ่งแบ้ก็เตะเจ็บสิตายก็เฉยอยู่กว่า
อื
ตายแล้วอันนี้มาเลขคือบ่เห็นถูกก็เว้าแนวนั้นแหละอืมเจ็บตักน้ำเออ
ม โดย <laughs> โดย นั่นแหละพี่น้องเอ้ยมีแต่นั่นแหละจุดธูปจุดหยังขออ่าอยู่ขออาศัยไปนี่แหละ
ขออยู่ขอเช่า
แม่นเพอทางตาบ่เห็นเนาะ
โดย
แม่
เว้าบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
ทางตาบ่เห็น
อยากชื่อถูกกว่าอันนั้นก็บ่มีจักดีจะเฮ็ดบ่ได้ชูนนี่แม่นบ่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 ก็บ่อ้างบ่อือ
บัด อ่า มีทุกพื้นที่แล้วเนาะเรื่องเจ้าที่เจ้าทานนี่พี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
แม่นแล้ว อือ
แต่เราบ่เห็นซื่อ
บ่เห็น
โดย
ๆโดยอ่าโอเคซะบัดนี้เราเมื่อเด้อซะเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยอาโชคดี
อ้าวขอมกขอบใจผู้
แวะลงมา
อา
อ่าหานี่แหละ
โดย
ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
ผู้อยู่ฮ่องกง
ลาตรีมื้อใดเพิ่นจึงมาบ่ได้มาบ่
บ่ได้ไผมาหาเจ้าบ่มื้อนี้
บ่
บ่
ว่าจักซื้อกระติกก็ซื้ออัน
เห็นแต่พามีมา
ถ้วยบ่วงเห็นแต่พามียืนกับหมู่เพิ่นอยู่นอก
อ๋อเออๆๆ
ว่าจะซื้อกระติกถ้วยบ่วงหม้อเพิ่นเว้าเนาะเว้ากับเจ้าน่ะเนาะ
อ๋อราตรีน่ะบ่
ก็แม่นแล้วว่าแล้วว่าได้แหละ
อื
อยากชื่อกระติกน้ำร้อนนั่น
มอือ
เออแม่
นะแม่
ติ๊กน้ำร้อน
บอกอืมกระติกน้ำร้อนใส่
ข้อย กับแม่อยู่ฮ่องกงเลยเพิ่นบอก
เออ
อ๋อโดย
บ่ใส่อันนั้นเด้อเป็นมะเร็งแล้วว่ะ
เพิ่นบ่ให้ใส่กระติกอันนี้อย่าเป็นมะเร็งเพิ่นว่า
เออ
อือๆๆๆ
กับมุ้ง
นะ
กระติกอันใดน่ะ
แน่ อ้าวบ่
อันนี้กระติก
กระติกยางนะ
สีฟ้าอันนี้สีเขียว
เออแต่ว่าหันเป็นเหล็กทางใน
อ๋อ
แบบกระติกอันนี้กระติกเล็กหั้นนะ
เออ
แม่นๆโดย
แม่เพิ่นเว้าให้ใส่น้ำร้อน
ทางนอกละย่างทางนี้ทางในละเหล็ก
อื
เพิ่นว่าให้ลาตี้ซื้อมาให้
ม โดยแต่ยังบ่เห็นเพิ่นมาติ
บ่เห็นเพิ่นนะ
โดย
น่าสิมื้อหน้าพู้นแหละ
เออ
นะพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็เราก็สิลงมาอีกอยู่ดอก
โดย
ตอนเช้ามื้ออื่นนี่สิมาเช้าอยู่
โดย โดย
ขอบมกขอบใจแม่เด้อ
อ่าขอบใจหลายๆพ่อแม่ขอบใจแม่เพิ่นเนาะ
โดย
<laughs> ขอบมกขอบใจแม่เด้อผู้อยู่ฮ่องกงเด้อ
ทางฮ่องกง เออให้โชคให้มานอือ
ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย ให้มีเงินหลายๆเงินไหลนองทองไหลมาเด้อ
อา แล้วแล้วเฮือนนี่ยังแต่เฮือนครัว อา
แม่ผู้อยู่ฮ่องกง
อา
ให้มั่นให้ยืนเด้อ
<laughs>
<laughs>
อาเท่านั้น
อ่าเราว่าบ่เป็น
มันมันยืนเด้อเว้าบ่หลายเว้าบ่เป็น
โดย แม่นแม่นบ่เป็นหยังเนาะ
ขอบมกขอบใจเพิ่น
โดย มีแต่ดีมุกดีใจแหละพี่น้องเอ้ย
ดีมกดีใจแหละ
แม่น
ดีมกดีใจหลาย
โอ้ขอบใจ
โดย
ได้บ่อยู่บ่อนเช่าแหละส่ำเรือนหลังใหญ่แหละ
แม่น
แฮงแหละ
อยู่สองคนเหลือเฟือแล้วส่ำนี้เนาะ
แม่
เออลางเทื่อลูกหลานมาเล่นนำเว้าบ่ได้ลูกลางเทื่อเขาก็มาแล้วก็
<laughs> อืม
คราวหนึ่งเขาก็เมือได้บ่ได้มาเฮิงนะ
บ่
เพราะว่าบ่มีห้องนอกห้องน้ำเขายุ่งคบเขา
บ่
เขาบ่อยากถ่ายแต่ที่
อ๋อ
กับลักไล่กับ เขาลักไล่นะคันมาเขาทั้งนั้นทั้งนี้
บ่
เขามาเขาเดียวเขาบ่มักโอ้
เอาบัดบัดนี้คือสิบ่นั่นเนาะบัดนี้เพราะว่ามันมันก็ห่างกว่าแต่กี้อยู่เนาะ
โอ้ก็เขา
แต่กี้เป็นจุ้ม
เขาบ่มักโอ้ยคน
กัน อื
ไผเว้าหยังเฮ็ดหยังเขาก็เฉยอยู่
ม รวย
นี่อือ
แต่บัดนี้นี่
มันบ่เว้า
สงบกว่าเก่าอยู่เนาะ
สงบกว่าเก่า
เออ
แต่ก่อนบ่อนอ่าเราอยู่นี่ติดๆกันเลยเฮือนเนาะ <laughs> เอ
ก็จะ แม่แล้วบ่เป็นหยังแล้วเออไผก็มีเด็ก
ที่
อ
น้อยเด็กอะไร
ที่กันอยู่เขาผัดมีเด็กน้อย
อื
เออบ่ได้ติเขาแล้ว
ม
ก็บ่ติเขาดอก
อันนี้ก็ลุงน้อยก็จะปลูกผักปลูกหญ้า
โดย
คอยก็
คือว่าแหละเนาะมันอยู่ดีมีแฮงพุ่นแหละ
ของมีแต่ช่องเฒ่าอีก
เออ
ค่ำมาแล้วก็นอนเนาะตื่นมา
ก็บ่เว้าดอกว่าอันนั้นเนาะ
แม่น
เฒ่าแล้วล่ะนะ
แม่น
มันก็บ่อยากวนปานใด
แม่นแม่น
เออมาทำแยกแต่เพิ่นเขาเว้านำเว้านำ
เฮา
นอนยุงลาย
ยุงลายอยู่หั่นก็
อืม
ยุอันนี้แหละมุ้งก็ขาดเด้อ
บ่มุงขาดแล้ว
โดยมุ้งมันมันกัด
อ๋อ
มุ้งแล้วแต่ก็บอกได้ไหมล่ะติ
มุ้งตั้งแต่เพิ่นช่วย
โดย
แล้วตีจะได้ซื้อมุ้งให้เออเบาเก๊กทองเลยซอยน่ะ
เลือกับเพิ่นช่วยเลือ
เออ
กับข้าวสารซอบหนึ่งเงินแสนหนึ่งแต่ปีกาย
จักปีนะม้งนี่นะ
แต่ปีกายไปสู้นี่โน่
กลายไปซื้อนี่
แม่นสองปีสามปีเลยนะ
สองปี
เออ
สองปีสามปีแล้ว
เงินอาหาร
สามปี
เออ
การกินเพิ่นซอยแสนหนึ่งข้าวห้าสิบโล
อืมอืมอืม
เออว่าเพิ่นซอยไม่ติเพิ่น
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละทางเบาเก๊กทอง
โดย
แล้วก็
เป็นได้สะเบ้จะเอาลงมาแล้วบ่ลงมาเบิดแล้ว
ลงมาผูกพี่แหละกลางคืนนี่ผูกเต็มนั้นยังบ่แล้วแล้วเฮือนแล้วซ่านบ่ได้ก็
บ่ คือเห็นย่างงบๆอยู่ในหั้นสิดอก
แม่นแหละแม่น้อยแม่ใหญ่แม่คอยนั่นแหละ
ย่างย่างอันนั้น
บ่เม็ดเบ้ดำมันนะ
เออไปถึงด้านยังอยู่
แม่ทึกดำนี่
เออ
มันติดแบ่พวก
อืม
บัด
เวียด
บัดตอนแรกน่ะเอาลงมาพี่บ่
โดยไม่ได้มามัดอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวเว้นน่ะปล่อยขึ้นไป
เออปล่อยแล้วเนี่ย
เอออย่ามาผูกว่าหันรถเขาย้านคนจมเบรกไป
นี่ มันติดแม่เซิงอันนั้นน่ะ
เออ
แบกมาแล้วคันปะไหลมือแบก
เสียช่องโตแล้วปีนี้ก็เสียตัวนึงปีกายเสียตัวนึง
บ่ เออคนนี่แหละเอาเนาะ
จักไม่ได้เอาหน่อยก็
ก็คน
อืม
บ่เห็นคนนี่แหละเอา
เอา นั่นผูกไว้กลางเว้นให้เขาเด้
อืมเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถพ่อค้าเบ้เล่นเซลเซลอยู่เดี๋ยวนี้
อากูเที่ยวมาชิบลบ
คนซื้อเบ้ แม่น
อยากว่า
เบ้นี่เบรกเรียบร้อยแล้ว
ใช่พ่อแบะ
อืม
<laughs> ขึ้นรถไปแล้วพี่เนย เอ้าจั่งใดกันเนาะ
โดยโดย
มาขอตัวกลับก่อนเด้อบัดเด้อ
โดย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 
เอาสบายด
ใจบ่เทเด้อ
อ่าสีบายดีคือกัน
โดย